กันนะครับ คุณมงคลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมพี่ทั้งสองนะครับผมขอสอบถามนะครับ
ครับ เชิญครับ
คือผมเป็นผู้เช่าซื้อนี่แหละแล้วก็คราวนี้เหมือนว่าโดนยึดไปแต่ก็หลายปีแล้วนะครับผมแรกๆเขาก็ทวงอยู่แล้วคราวเนี้ยพักหลังๆเนี่ยจะมีเหมือนแบบเป็นบริษัทที่เขาบอกว่าได้รับมอบจากบริษัทแม่อย่างเงี้ย
เออ อืม
แล้วคราวนี้เขาก็โทรมาแต่พักหลังๆเนี่ยเขาเงียบไปเลยจะประมาณ 5-6 เดือนแล้วนะครับผม
อืม
ระยะกำหนดคำถามนะครับผมระยะกำหนดที่เขาบอกว่าที่เขาจะติดตามทวงถามเราเนี่ย เรา มีกี่ปีครับผมที่บอกว่าหลังจากเขายึดรถเอาไปแล้วแล้วเขา ติดตามทวงถามเราเนี่ยมันมีกำหนดมีอายุความมันกี่ปีอะครับ
คุณคืนรถเข้าไปนานนี่ยังฮะ
นานแล้วครับผมประมาณถ้านับประมาณ6 ปีแล้วอะครับผม
ประมาณ6 ปีเนาะเอออ่ะ
ครับผม
อยากจะรู้ว่าเขามีสิทธิ์แค่ไหนอย่างไรฮะเออเชิญนะ
คือต้องเรียนประเด็นแรกเลยนะครับถ้าประมาณ
ครับ
5-6 ปีเนี่ยผมเชื่อว่า 2 ประเด็นนะครับ
ครับ
ประเด็นแรกเนี่ยครับสถาบันการเงินหรือไฟแนนซ์ต่างๆเนี่ยบางครั้งนะครับเขามีการขายหนี้ครับเช่นสมมุติว่าเขาตามไม่ได้นะครับ2 ปี
อ่า
3 ปีนะครับก็รวบรวมนะครับแล้วก็มีให้ผู้ที่คนที่สนใจซื้อหนี้มาประมูลซื้อหนี้ไปนั่นคือรับทั้งสิทธิและหน้าที่
อืม ครับ
พวกนี้ก็จะซื้อหนี้ตัวนี้ไปซื้อหนี้เสร็จเรียบร้อยก็จะไปทวงหนี้
อืม
นะครับคือสิทธิตามสัญญาเนี่ยสัญญาเช่าซื้อเนี่ย10 ปีนะครับถ้าตาม10 ปีนะครับนับจากวันที่ผิดนัดชำระมิได้หมายถึงว่านับแต่วันที่
ครับ
คุณทำสัญญานะคร
อืมั
บเพราะฉะนั้นนะเขาก็มีสิทธิ์ติดตามทวงถามนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่าโอเคเขามีสิทธิ์ติดตามไหมเขามีสิทธิ์ติดตามครับมีสิทธิ์ติดตามตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
แต่ถามว่าที่6 ปีถึง 5-6 ปีแล้วเขาไม่ฟ้องคุณเนี่ยมี2ประเด็นครับอย่างที่ว่านะครับเขาขายหนี้ไป
พอแล้วฮะอ่า อ่า
แล้วแล้วคนซื้อหนี้ซื้อต่อไป
อ่า
นะครับนั่นคือประเด็นที่1นะครับหรือไม่ที่ถือหรือว่าถ้าเขาไม่ขายหนี้เขาอาจจะ
อืม
จ้างทีมติดตามหนี้ข้างนอกมานะครับแล้วก็ให้ผลตอบแทนแปลว่าหนี้100
ครับ อืม
บาทคุณตามได้ผมให้คุณ x บาทอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
อืม
มี2กรณีครับ
ครับแต่ดูแล้วยังอยู่ในเรื่องของ
อายุความยังอยู่ครับ
อายุความในการฟ้องคุณมงคลเอ้ย
ครับผมขอสอบถามอีกเพิ่มเติมนะครับผม
ครับผม
หลังจากกรณีถ้าเขาฟ้องมาแล้วเนี่ยคือตัวผมเนี่ยครับผมไม่มีณตอนเนี้ยใบที่คืนรถก็ไม่มีอะไรอะไรคือพอดีย้ายโน่นย้ายนี่บ่อยมันก็คือ ทุกอย่างเกี่ยวกับเอกสารรถคันนั้นเนี่ยมันไม่มีอยู่ที่ตัวผมแล้วนะครับผม
อืม
แล้วอย่างเราไปศาลไปอะไรเนี่ยผมจะต้องเตรียมตัวยังไงครับกรณีโอเคละผมเข้าใจเขาน่าจะฟ้องมาอยู่ครับผม
อืม อืมนี่แหละปัญหาไม่มีข้อมูลเลย
ปัญหาครับ
<laughs> ครับ
คุณมงคลครับต้องเรียนนี้ครับว่าในการที่นำสืบนะครับ
ฮะ
ทางผู้ที่เป็นโจทก์นะครับหรือไฟแนนซ์หรือคนที่ซื้อหนี้มาครับเขาจะมีเอกสารทั้งสัญญาเช่าซื้อทั้งเอกสารทุกอย่างเอาไว้นะครับเพื่อต้องใช้เอกสารใน
ครับ
ในการที่ฟ้องคดีนะครับการฟ้องคดีต้องใช้ต้นฉบับนะครับเพราะฉะนั้นในเอกสารถ้าสมมุติเขาบอกว่าคุณจ่ายมาเพียง5งวดสมมุตินะครับแล้วขายรถไปได้สมมุติขายได้
อืม อา
20,000 บาทดังนี้เนี่ยเขาก็มีหลักฐานที่แสดงนะครับว่าใบเสร็จเท่าไหร่นะครับแล้วก็
อา
สัญญาหรือว่าใบเอกสารที่ซื้อขายเท่าไหร่ส่วนคุณถ้าคุณบอกว่าไม่ใช่คุณไม่ได้ค้าง5งวดไอ้คุณจ่ายไปแล้ว15งวดสมมุตินะครับคุณก็ต้องมีหลักฐานที่จะไปยืนยันให้ศาลเห็นครับเพราะศาลเองไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนั่นคือความเสียเปรียบนะครับของคุณมงคลครับ
อืม ครับ อืม
นะครับผมเรียนนะครับว่าเป็นความเสียเปรียบที่คุณไม่ได้เก็บไว้นะครับ
ครับผม
อา อ้าว
ครับผม
อา
อืม
ชัดเจนนะคุณมงคลนะ
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับผม
เออ ครับขอบพระคุณครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ